I prefer my fist than the
Playtime!
สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผม kimojung นะครับ ก็วันนี้วันเสาร์ที่ 19 มีนานะฮะ ก็วันนี้ก็เป็นดันเจี้ยนรายวัน ดันเจี้ยนทองนะฮะ ระดับยากนะครับ ก็ต้องเอาตัวอมตะไปเยอะๆครับ ผมก็มีเท่านี้ฮะ เฟิงเยี่ยนผมกินไปหมดแล้วฮะ ก็ทีมก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ มอนที่เจอในดันก็จะเป็นอารีนะฮะ ปุคิ ปุคิ เจอประจำ แฮปปี้นะฮะ ใครฟาร์มด่าน7ก็จะเจอบ่อยๆนะฮะ ก็เรียกว่าวันนี้ก็ไม่ง่ายนะฮะ เพราะว่า monster จะป้องกันเป็น hit hit ก็คือ อย่างบาง skill เนี่ยอย่างเดลโลน skill ล่างเนี่ย
But I also don't want to die here.
ตีได้5ที มันจะขึ้น damage เป็นเลขอะครับ ขึ้น1ครั้งก็คือ1ฮิตนะฮะ เราต้องทำให้อมตะฮิตมันหมดก่อนนะ ถึงจะตีเข้านะครับ ตัวที่ใช้ก็เลยจะเป็นอมตะหมดเลยครับ อย่างมิงมิงนี่ก็อมตะนะฮะ เดลโลน
But I also don't want
เดซี่ฮะ อมตะหมดเลย ส่วนไปหลงเนี่ยถึงจะไม่อมตะนะ แต่พอมันฟื้นมามันก็เหมือนอมตะครับ เพราะว่า monster มันจะไม่มีลบ buff นะครับ ส่วนมู่สงนี่ยังกากอยู่เลยนะฮะ
I prefer my fist than the sword.
หูสงเนี่ยไม่ใช่มู่สงครับเรียกมู่สง ก็อมตะ turn เดียวนะครับ ก็ถ้ามี 5-6 ดาวใช้ก็แจ่มเลยนะฮะ ก็เนี่ยฮะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวนึกภาพไม่ออกไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะ จะได้รู้ๆกันไป ป่ะไฟเลย เราใช้ skill กินฮิตมันไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ 0 1 ทีก็คือ1ฮิตนะฮะ ก็ตีเอาฮิตไปเรื่อยๆนะฮะ เรียบร้อยครับ ก็กด skill ให้มันต่อเนื่องนะฮะ turn จะได้ไม่เดินอมตะเราจะได้ไม่หมดนะครับ เพราะมันตีแรงมาก ดู damage ที่ไปหลงโดนดีครับ แทบตายฮะ แทบตาย โอเคครับ ใกล้หมดแล้วครับ กระพริบแล้ว โอเคฮะ ปิดบัญชีป้าบนั่นนะฮะ เรียบร้อยร่วง wave 2ก็เหมือนเดิมครับ ทำ skill hit ให้เยอะที่สุดนะครับ พยายามออกให้ต่อเนื่องนะครับ 0 0 0 0 โอ้โหปุกกี้ตีแสนกว่า พระเจ้าจอร์จไปลงนี่จะกินฮิตได้เยอะนะ เนี่ยฮะ ฟาดฟาดเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวมันก็หมดฮะ ถ้าเอาตัวไม่อมตะหรือว่าอมตะกายภาพอย่างเดียวไปเนี่ยหงายครับ บอกเลยสวนมาทีเป็นแสนเนี่ย เอาอะไรมารอด นะฮะ 4-5 ดาวลงไปให้หมดครับ อย่างอันนี้ผมใช้4ดาวเองเนี่ย ก็เดี๋ยวตายก็ช่างมัน เอามากินฮิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ อย่างอันนี้ได้ฮิตเดียวนะฮะ โอเคครับ ล่วงไป2ฮะ เว็บสุดท้ายครับ เว็บนี้นี่ มันจะใช้ฮิตเยอะหน่อยฮะ เนี่ยฮะ 130,000อ่ะ ไม่อมตะเอาไหวไหมล่ะ ไปลงนี่กินฮิตทั้งท่าบนท่าล่างเลยนะครับ ก็จะ เขาเรียกว่าตีหลายดอกดีนะฮะ เหมาะสำหรับดันวันนี้มากๆนะ เดี๋ยวลงสับสับสับกินฮิต 1 2 3 4 5 ฮิตครับ อย่างนี้เรียก5ฮิต 2 3 นี้3ไปหลง turn หมดครับ ไม่เป็นไรครับ wave สุดท้ายแล้วครับ น่าจะรอดแล้วล่ะ อย่าให้ turn เดินนะฮะ เพราะว่ามู่สงนี่อมตะ turn เดียวนะฮะ อูสงนะ ไม่มู่สง ผมนี่ก็มู่สงเรื่อยเลย มันชินอะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ก็ยังกินไปเรื่อยๆอยู่นะครับ แต่ถ้าใครมีแบบอมตะ5ตัวฟูฟู6ดาวหมดนี่ก็สบายนะ บอกเลย ยังไม่กระพริบเลยอ่ะ มันกันกี่ฮิตเนี่ย โอเค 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 อีกทีเดียวตายอย่างนี้ ชาวบ้านเรียกไม่ต้องสืบเรียบร้อย โอเคครับผมเอาตัวรอดไปได้นะครับวันนี้ ก็ผ่านไปนะฮะ มาดูรางวัลเราได้เท่าไหร่นะครับ 150,000 ทองครับ โอ้โห ถ้าเป็นระดับ3ดาวนี่จะได้ประมาณ 50,000 ทองหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ไงนี่ใครชอบคลิปนี้กด Subscribe ไว้ได้นะครับ แล้วก็เอาไปดูเป็นแนวทางนะครับ ปรับใช้ตามตัวที่เพื่อนๆมีนะครับ ไงพบกันใหม่คลิปหน้าดันวันอาทิตย์นะ ว่าจะโหดขนาดไหน แล้วก็ฝากติดตามคลิป Arena EP 7 นะ เพิ่งออกมานะครับ บางคนบอกว่าผมไปพากมวยหรือเปล่า เปล่าครับ ผมเคยพากเรือยาว พูดเล่นนะฮะ ครับผม ไงขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ